สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของนางเอกหมอลำอย่างยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็น่าจะยินดีกับเธอนะคะแล้วก็มักจะมีการไปแสดงความยินดีนะคะกับยูกิตลอดเลยอย่างยูกินะคะถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ว่ากว่าที่เธอเนี่ยนะคะจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะก็คือฝึกฝนตัวเองนะคะแล้วก็ทำงานตั้งแต่เด็กๆจริงๆด้วยความที่เธอเนี่ยนะคะก็คือมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็มีความฝันอย่างแน่วแน่ว่าเธอเนี่ยอยากจะเป็นนางเอกหมอลำอยากจะหาเลี้ยงครอบครัวด้วยอาชีพหมอลำประมาณนี้นะคะซึ่งเธอเนี่ยก็มักจะมีการพูดถึงนะคะผ่านไลฟ์สดหรือว่าผ่านการสัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยเดินทางตามหาความฝันแล้วก็มีคุณพ่อกับคุณแม่ที่คอย support เธอเนี่ยนะคะมาโดยตลอดแล้วก็สนับสนุนในความฝันของเธอจริงๆจนปัจจุบันนะคะเรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำอายุน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะด้วยอายุเพียง 15 ปีเท่านั้นนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยอันนี้หลายๆคนก็ต่างมีการชื่นชมนะคะแล้วก็มีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยแล้วยูกินะคะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้เลยว่าเธอเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือสามารถแบบว่ามีรถได้ตั้งแต่อายุ 14 สำหรับรถคันแรกของเธอนะคะหรือว่าจะเป็นรถตู้นะคะที่เธอเนี่ยก็คือมีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอยากจะมีรถตู้เป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะรวมทั้งก็ใช้ในการเดินทางไปร้องไปรำเพื่อความสะดวกในการเปลี่ยนเสื้อผ้าในการนอนอะไรอย่างนี้นะคะเธอก็ได้มีการอัปเดตนะคะออกมาอยู่เรื่อยๆเลยรวมทั้งนอกจากนั้นนะคะเธอก็ยังมีแบบว่าที่ดินที่เป็นของตัวเองเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้มีการซื้อเก็บไว้ให้กับเธอนะคะแล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็น่าจะมีการทราบแล้วก็ติดตามกันอยู่แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยยูกิ เพ็ญผกานะคะเธอเนี่ยก็กำลังที่จะสร้างบ้านนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นบ้านของเธอนะคะที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้เห็นถึงการอัปเดตนะคะเกี่ยวกับที่ดินตรงนั้นนะคะแล้วก็แบบว่ามีการสร้างศาลแล้วก็เตรียมที่จะสร้างบ้านนั่นเองซึ่งยูกิก็ได้มีการอัปเดตนั่นเองนะคะซึ่งที่ผ่านมายูกิเองนะคะก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยแบบตั้งใจมากๆสำหรับการสร้างบ้านหลังนี้นะคะด้วยความที่เป็นความฝันของเธอที่อยากจะมีบ้านสวยๆอยู่อะไรประมาณนี้แล้วเธอก็แบบว่าตั้งใจทำงานมากๆที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าเธอก็มีการอัปเดตว่าเธอเนี่ยมีการขายเสื้ออะไรต่างๆนะคะเพื่อที่จะเก็บเงินนะคะมาสร้างบ้านนั่นเองแล้วอย่างล่าสุดยูกิเองนะคะก็ได้มีการทำเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเธออะไรอย่างนี้นะคะโดยยูกิเองนะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะผ่านทางหน้า Facebook ว่าครั้งแรกของการไลฟ์สดคอนเสิร์ตเดี่ยวยูกิ เพ็ญผกาเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตที่จะสื่อสารให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวชีวิตของหนูและจะพาทุกคนม่วนๆ joy ๆไปพร้อมกันแบบเต็มอิ่มกับคอนเสิร์ต3ช่วง ยังไม่บอกทุกคนนะคะว่าจะเป็นรูปแบบไหน ใครอยากรู้ต้องตามไปดูในกลุ่มปิดในวันที่ 10 มกราคมที่จะถึงนี้ รายละเอียดอยู่ในภาพเลยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจในเด้อจ้าอีหลาน้อยเก็บเงินสร้างบ้านค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์นั่นเองนะคะ ผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวของเธอว่าครั้งนี้เนี่ยเธอก็กำลังแบบว่าเก็บเงินสร้างบ้านนะคะ ถือได้ว่าเธอเนี่ยตั้งใจมากๆเลยสำหรับบ้านในครั้งนี้รวมทั้งคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้ของเธอด้วยที่เธอเนี่ยก็คือตั้งใจให้ออกมาดีจริงๆ ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะ ซื้อบัตรนะคะ เข้าไปรับชมกันได้ครั้งนี้ก็รอรับชมบ้านสวยๆของยูกิด้วยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็คือสู้จริงๆนะคะแล้วก็ตั้งใจมากจริงๆ โดยบัตรนะคะราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถไปรอติดตามนะคะ แล้วก็รอซื้อบัตรกันได้เลยสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มีการมาอัปเดตพูดถึงกันก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดถึงกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ